มีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่ผู้ปกครองนะคะของนักเรียนนะคะระดับชั้นมัธยมเนี่ยอยากฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพราะว่าผู้ปกครองคนนี้ถ่ายคลิปเอาไว้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วบอกว่าหอบเงินจำนวนสี่แสน
ท่านท่านรองผมมาถึงโรงเรียนแล้ว
บาท
ให้ขึ้นไปพบท่านที่ห้องผอ.นะครับ
ไปให้กับผู้บริหารโรงเรียนชื่อดังย่านพระรามหกเพราะต้องการจะให้ลูกเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโดยวิธีพิเศษ
ผมผมจอดรถอยู่หน้าตึกเนี่ยครับ
เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะคะว่าเขาคุยอะไรกัน
อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมขึ้นไปเลยเดี๋ยวนี้เลยครับ ครับ อ๋อได้ครับผมขึ้นไปพบเดี๋ยวนี้เลยครับครับผม ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ นัดหมายก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สูงยกขึ้นไปพบผู้อำนวยการ เงินจำนวนนี้ ใส่ถุงขึ้นไปมอบนะครับ นั่งลง อ๋อเหรอ เดี๋ยวนั่งรอ
แล้วก็เนี่ย
เดี๋ยววันนี้จะเข้าฟอร์จูน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจจะนั่ง
ครับ แม่เด็ก
น้องน้องเลย แม่บอกวันนี้มอบตัว
วันนี้มอบตัว
แล้วจะให้อยู่ถึงม หกไหมเนี่ย
ก็อยาก
อยู่มาอยู่
<laughs> ก็อยาก
ยังอยากอยู่มหก
แต่ต้องดูน้องอะค่ะว่าน้องไหว
คืออย่างนี้ถ้าจะอยู่มมต่อมหกมสี่ที่นี่เนี่ย ตั้งแต่จุดสตาร์ทเลยเครื่องส่งเนี่ยมันดีแต่เครื่องรับเนี่ยมันหลายยี่ห้อไง มันรับได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ
<laughs> เออตรงนี้สำคัญอืม
อันนี้เดี๋ยว อืมผมเรียนถามผอ.นี้
ครับ
เงินสนับสนุนที่จะมอบให้
ครับ
มอบมอบที่ไหนไปมอบตรงนั้น
นี่เลยมอบให้รองเลยเพราะว่าผมมอบให้รองเป็นคนครับ
มอบเลยอ๋อ ถามอีกนิดนึง คือผมก็ไม่ได้ฝากเด็กที่โรงเรียนมานานนะครั้งหลังสุดฝากสมัยท่านพ่อวิสรุต
ครับ ครับเฉพาะรุ่นผมเนี่ยคงคงจะไม่เหมาะ และอย่างหนึ่งกำลังอาจจะไม่ถึงเพราะว่ามันใช้เงินประมาณสองล้าน
อืมอืม
ป้ายด้วยทำรั้วใหม่ด้วย
อืมอืม
ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะรวมหลายๆรุ่น
ได้
จะรวมหลายๆรุ่น
ผมจะถามผู้ชายว่าไม่ได้โดนใครไปหลอกต้มตุ๋นหลอกคดโกง
เปล่าเปล่าผมมัน
เจค่ะท่านผู้ชมคะเป็นคลิปที่ผู้ปกครองท่านหนึ่งถ่ายวิดีโอเอาไว้จะเรียกว่าแอบก็ได้
ครับ ล่อซื้อเองเลย
ในขั้นตอนตั้งแต่ตอนที่หอบเงิน สี่แสน เตรียมไว้ในรถแล้วโทรนัดหมายกับผู้บริหารโรงเรียนชื่อดังย่านพระรามหกนัดกันทำนองว่าอ่ะเอาเข้ามาได้นะเอาเงินที่จะมาชำระให้ลูกอายุ
สวัสดีครับ
วันนี้มอบตัว
ลูกที่จะเข้าเรียนชั้นม .1 โดยวิธีพิเศษแต่ว่าเงินที่จะชำระเนี่ยประมาณ
แล้วจะให้อยู่
สี่แสน ไม่มีใบเสร็จรับเงินจากโรงเรียนจากนั้นผู้ปกครองรายนี้ก็เดินขึ้นไปในห้องผู้บริหารท่านนี้
อืม
คืออย่างนี้ ถ้าจะอยู่ม
แล้วนำเงินไปมอบให้ก็เป็นการพูดคุยกันนี่นะคะจังหวะที่
ม ต่อมหกมสี่
ครับ
กำลังพูดคุยกันผู้บริหารท่านนี้
ตั้งแต่จุดสตาร์ท เครื่องส่งเนี่ยมันดีแต่เครื่องรับเนี่ยมันหลายยี่ห้อไง
ก็บอกว่าให้นำเงินไปมอบให้รองเข้าใจว่าเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆ
มันรับได้ไม่เท่ากัน
ผู้ปกครองก็มีการพูดคุยกันทำนองว่าพอมอบให้เสร็จแล้วจะให้ลูกเข้าเรียนในชั้นม
เออตรงนี้สำคัญ
.1 นะคะจากนั้นก็นำเงินสดๆ
ครับ
สี่แสน บาทวางไว้บนโต๊ะผู้ปกครองรายนี้ยังระบุต่อนะคะว่าการเรียกรับเงิน
นี่เลยเพราะว่าไม่รองเลยเพราะว่าผมมอบให้รอง
ในกรณีเป็นกลุ่มเด็กเข้าเรียนแบบวิธีพิเศษในชั้นม .1 มีหลายรายบางรายต้องจ่ายถึง ห้าแสน บาทนะคุณเจตเพื่อให้ลูกได้เข้าเรียนแล้วทำแบบไม่มีใบเสร็จรับเงินผู้ปกครองก็ไม่สบายใจนะคะว่าเงินจำนวนนี้ตกลงจะเข้าไปพัฒนาโรงเรียนหรือว่าใช้เป็นการส่วนตัวดิฉันอาจจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ดีกว่าคุณเจตคะ
อื้อฮือ ครับ
ต่อให้เป็นการพัฒนาโรงเรียนทำไมต้องจ่าย สี่แสน ห้าแสน ล่ะ
นี่แหละฮะ
เรื่องนี้ก็เลยอยากฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่านี่เป็นช่องว่าง
สวัสดีครับรองภูสินนะครับ
เป็นช่องทางรับผลประโยชน์ส่วนตัวของผู้บริหารโรงเรียนหรือเปล่า
ท่านท่านรองผมมาถึงโรงเรียนแล้วเดี๋ยวผมให้ขึ้นไปพบท่านที่ห้องผอนะครับ
ล่าสุดยังไม่มีคำตอบไม่มีการออกมาชี้แจงจากผู้บริหารกลุ่มนี้โรงเรียนดังย่านพระรามหกในกรุงเทพมหานครนี่นะคะเพราะว่ากำลังไปเดินทางท่องเที่ยวในแถบประเทศยุโรปอยู่
ผมจอดรถอยู่หน้าตึกเนี่ยครับ
กลายเป็นจะทำอะไรต้องมีเงิน แล้วเงินเนี่ยก็ไปเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมขึ้นไปเลยเดี๋ยวนี้เลยครับ
นี่เงินสดๆเลยนะคะ
ครับ
เบิกมาเพื่อจะให้ลูกไปเรียน สี่แสนห้าแสน
อ๋อได้ครับผมขึ้นไปพบเดี๋ยวนี้เลยครับครับผม
ต้องลำบากต้องมากขนาดนี้เลยเหรอคะ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดี